มาถึงโชว์สุดท้ายแล้วนะครับหนุ่มคิดบวกคนนี้จะสร้างความฮือฮาให้กับพวกเราได้มากแค่ไหน
ต้องมาติดตามกันนะครับแต่ต้องบอกครับว่านักล่าฝันคนสุดท้ายนี้นะครับเป็นนักล่าฝันที่แทบจะไม่มีจุดอ่อนเลยแหละครับทางทีมงานก็เลยคิดครับว่าจะมอบโจทย์แบบไหนให้กับเขาดีสุดท้ายก็ต้องออกมาเป็นโจทย์ที่ไม่ใช่ตัวของเขาตัวเองอย่างถึงที่สุดแหละครับถึงจะบอกว่าเป็นการทลายจุดอ่อนได้นะครับเขาต้องออกมาร้องเพลงที่ชื่อว่าต้องสู้ถึงจะชนะครับ
ต้องขอขอบคุณค่ายเพลงเลปโซนะครับผู้สร้างสรรค์เพลงนี้และขอบคุณผู้ประพันธ์ก็คืออาจารย์พรพจน์อันทนัยครับการแสดงเขาจะเป็นอย่างไรพบกับ Bright วี ห้า ครับ
ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไปพลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิตคนดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้น บางครั้งลง ดวงดีดวงอับ พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟันต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึมทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต คงดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดีดวงอับ เพราะท่านลิขิตไว้ให้ เป็น สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟันต้องสู้ ต้องสู้จึงจ ชนะ อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเล บางครั้งขึ้น บางครั้งลง ดวงดียิ่งดีดวงนักช่างมันผมท่านลิขิตไว้ให้ เป็น สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟันต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ ต้องสู้ต้องสู้เราจะชนะ
Bright วี ห้า ครับ โอ้โห สู้อย่างนี้ชนะแน่ผมว่า สุดยอดสุดๆครับ พี่แมวครับเชิญครับ
ไอ้ยา ไอ้